สวัสดีครับผมก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกมบันทึกลับสามก๊กก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ห่างหายจากการลงคลิปไปนานนะครับก็เนื่องจากผมเองนะครับก็เพิ่งได้ตัวละครแดงรุ้งมานะครับซึ่งก็ใช้เวลาในการเก็บนานมากเลยนะครับกว่าจะได้มานะครับเพราะผมเองไม่ได้เติมเลยนะครับก็จะทำการเก็บเศษเอาเรื่อยๆนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็ได้มาทำการรีวิวตัวละครแดงรุ้งกันแล้วนะครับก็เป็นตัวแรกนะครับที่ทำการรีวิวนะครับตัวละครนี้นะครับจะเป็นตัวละครของทีมจ๊กก๊กนะครับที่มีชื่อว่าม้าเฉียวชุดแพรความสามารถและ skill จะเป็นอย่างไรนะครับไปรับชมกันได้เลยนะครับ ในส่วนของ skill นะครับก็จะแบ่งออกเป็น4 skill ด้วยกันนะครับสำหรับ skill แรกนะครับก็จะเป็น skill โจมตีทั่วไปนะครับจู่โจมไวทำให้ศัตรูแถวหน้าที่มีพลังโจมตีสูงสุดและ unit รอบข้างได้รับ damage ธาตุสายฟ้า 143% การโจมตีครั้งนี้มีอัตรา cri และอัตราเสริม critical 50% ต่อมานะครับก็จะเป็น skill ที่2นะครับจะเป็น skill ประเภทค่าโกรธเทพจ้วงแทงไวทำให้ตำแหน่งฝ่ายศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดและตำแหน่งโดยรอบเกิด damage ธาตุสายฟ้า 388% และทำให้เกิด damage ธาตุสายฟ้าพิเศษอีก 1,400% และมีโอกาส 30% นะครับทำให้เป้าหมายได้รับสถานะบาดแผลหอกในส่วนของสถานะบาดแผลหอกนี้นะครับจะสร้างตราขึ้นตราแต่ละชั้นจะทำให้ผู้ครอบครองได้รับผลเลี่ยง damage และโบนัส damage 10% พร้อมพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับเพิ่มขึ้น 5% สูงสุดได้ 3 ชั้นนะครับในส่วนนี้นะครับจะขออธิบายเพิ่มเติมนะครับคือว่าเมื่อม้าเฉียวนะครับโจมตีออกไปนะครับจะทำให้เป้าหมายได้รับสถานะบาดแผลหอก บาดแผลหอกที่ศัตรูได้รับนั้นนะครับจะมีตาลักษณะเป็นแบบนี้นะครับจะมีอยู่3ชั้นด้วยกันนะครับและคำว่าผู้ครอบครองในที่นี้นะครับจะหมายถึงม้าเฉียวนะครับเมื่อศัตรูติดสถานะบาดแผลหอก1ชั้นม้าเฉียวก็จะได้รับ buff เลี่ยง damage และโบนัส damage ขึ้น 10% นะครับ และพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก 5% สูงสุดได้3ชั้นถ้ารวมทั้งหมดก็จะได้ 30% เลยนะครับก็ตามตัวอย่างนี้นะครับเมื่อม้าเฉียวโจมตีออกไปนะครับเราก็จะมาดู buff ที่ม้าเฉียวได้รับนะครับว่ามีตามที่เราระบุไว้หรือเปล่านะครับ ก็จะเห็นว่านะครับม้าเฉียวก็จะได้รับ buff ตามที่คำอธิบายระบุไว้เลยนะครับก็แสดงว่าเป็นการที่ม้าเฉียวโจมตีออกไปแล้ว buff ให้ตัวเองมากกว่านะครับไม่ใช่การโจมตีไปแล้วไป buff ให้คู่ต่อสู้นะครับ ต่อมานะครับจะทำให้ตนเองนะครับเข้าสู่สถานะชุดแพรต่อเนื่อง1รอบนะครับสถานะชุดแพรนั้นนะครับก็คือผู้ครอบครองก็คือตัวม้าเฉียวนั่นเองนะครับจะได้รับ damage ต่อครั้งไม่เกิน 35% ของพลัง HP สูงสุดของตนเอง ไม่สามารถทบเพิ่มได้นะครับ และจะเพิ่มเลี่ยง damage ให้ฝ่ายตนทั้งหมด 15% ต่อเนื่อง 2 รอบ ต่อมานะครับเรามาดูตอน 5 ดาวกันนะครับ ตัวรุ้งแดงนั้นนะครับจะมีแค่ 5 ดาวนะครับ เมื่อเราถึงตอน 5 ดาวนะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีเป็น 582% นะครับ และ damage พิเศษอีก 2,400% เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ มีโอกาสอีก 80% ทำให้เป้าหมายได้รับบาดแผลหอก และฝ่ายตนนะครับเลี่ยง damage เพิ่มอีก 35% เลยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นสกิลท่าไม้ตายนะครับ ขุนพลเทพเหินไวทำให้ตำแหน่งฝ่ายศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุด และตำแหน่งโดยรอบนะครับ เกิด damage ธาตุสายฟ้า 582% และทำให้เป้าหมายเกิด damage ธาตุสายฟ้าพิเศษอีก 2,200% มีโอกาส 50% ทำให้ตำแหน่งศัตรูแถวหน้าที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับ ได้รับเครื่องหมายบาดแผลหอก มีโอกาส 30% ทำให้ตำแหน่งโดยรอบได้รับเครื่องหมายบาดแผลหอกด้วยนะครับ และทำให้ตนเองนะครับเข้าสู่สถานะชุดแพรต่อเนื่อง 1 รอบ พร้อมทั้งนะครับเพิ่มเลี่ยง damage ให้ฝ่ายตนทั้งหมด 15% ต่อเนื่อง 2 รอบนะครับ ค่าจิตสังหารตั้งต้นนะครับ 50 แต้ม ตนเองเคลื่อนไหวนะครับทำให้ฟื้นฟูอีก 50 แต้ม ถ้าฝ่ายตนเคลื่อนไหวนะครับ ฟื้นฟู 25 แต้มนะครับ ท่าไม้ตายดังกล่าวใช้ในการต่อสู้ได้เพียง 3 ครั้งเท่านั้นนะครับ มาดูตอน 5 ดาวกันนะครับ damage นะครับเพิ่มเป็น 873% นะครับ และ damage พิเศษอีก 3,800% เลยทีเดียวนะครับ และมีโอกาส 100% เลยที่ทำให้ศัตรูแถวหน้าที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับ ได้รับเครื่องหมายบาดแผลหอกนะครับ และมีโอกาส 80% นะครับทำให้ตำแหน่งโดยรอบนะครับ ได้รับเครื่องหมายบาดแผลหอกด้วยนะครับ รายละเอียดนอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นสกิล passive นะครับ เพลิงหาญไว ขณะเข้าสู้การต่อสู้รอบนี้นะครับ ตนจะเข้าสู่สถานะไม่หวั่นต่อเนื่องตลอดการต่อสู้ครั้งนี้ สถานะไม่หวั่นนั้นนะครับ ก็หมายถึงว่า ผู้ครอบครองจะได้รับ debuff พลังโจมตีลดลง 20% ซึ่งก็หมายถึงว่าเราจะโดนโจมตีลดลงนะครับ 20% นั่นเองนะครับ ทุกครั้งที่ได้รับ damage สะสม 30% ของ HP สูงสุดจะเกิดเอฟเฟกต์ศึกคลั่ง ศึกคลั่งนั้นนะครับ ก็จะหมายถึงว่าได้รับค่าโกรธ 4 แต้ม ค่าจิตสังหาร 50 แต้ม รวมทั้งโอกาสเคลื่อนไหวพิเศษเพิ่มอีก 1 ครั้งเลยนะครับ ในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับ ครั้งแรกในการปล่อยสกิลท่าไม้ตาย หรือปริมาณเลือดต่ำกว่า 50% นั้นนะครับ จะเกิดการกลายร่างธาตุ ก็คือการแปลงร่างนั่นเองนะครับ เมื่อเลือดเต็มจะเข้าสู่สถานะกลายร่าง ค่า HP สูงสุดของสถานะกลายร่างนั้นนะครับ จะเสริมความแข็งแกร่งเป็น 150% ของสถานะที่ยังไม่กลายร่าง ก็หมายถึงว่าเพิ่มขึ้น 150% ของจากสถานะเดิมนะครับ จากตอนที่ยังไม่แปลงร่าง เมื่อค่า HP ในสถานะกลายร่างลดลงถึง0แต้มแล้วนะครับ ก็จะกลับสู่สภาพร่างเดิมนะครับ ซึ่งจะไม่ตายนะครับ แปลงร่างเสร็จตายหนึ่งครั้งก็จะกลับสู่ร่างเดิมเลยนะครับ และจะกลับในแบบเลือดเต็มด้วยนะครับ ในการต่อสู้แต่ละครั้งนะครับ จะสามารถกลายร่างได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับของสกิลม้าเฉียวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการต่อสู้กันจริงๆในตัวอย่างกันดูนะครับ ในส่วนการจัดทีมของผมนะครับ ผมจะเอาม้าเฉียวไว้ตรงกลางนะครับศาสตราเทพของม้าเฉียวที่ใส่อยู่นะครับ ก็เป็นดาบคิมหันหงมังกรนะครับ ใส่เพื่อเอาไว้ทำสตันนะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อม้าเฉียวโจมตีออกไปด้วยท่าไม้ตายนะครับ ก็จะทำสตันศัตรูถึง 3 ตัวเลยนะครับ จะเห็นว่าม้าเฉียวโจมตีออกไปแล้วนะครับ ก็จะแปลงร่างนะครับ และก็จะทำการโจมตีครั้งต่อไปเลยนะครับ และจะสังเกตเห็นว่านะครับในรอบนี้นะครับม้าเฉียวโจมตีไปต่อเนื่อง 6 ครั้งเลยนะครับ เมื่อยืนคู่กับจูล่งแล้วนะครับ ก็ช่วยกันทำ damage ได้ดีมากเลยนะครับ ก็โดยสรุปแล้วนะครับม้าเฉียวนั้นนะครับ ก็เกิดมาเพื่อเป็นตัวทำ damage โดยเฉพาะเลยนะครับ และทำ damage ได้รุนแรงและต่อเนื่องมากเลยนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับผู้เล่นทีมจ๊กก๊กนะครับ ก็จะถือว่าเป็นตัว damage หลักของก๊กเลยก็ว่าได้นะครับ ในส่วนของการรีวิวในครั้งนี้นะครับ จะต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ในการอัพในส่วนอื่นนะครับ จะขอทำเป็นคลิปแยกเอาต่างหากนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ